ครับสวัสดีครับผมเอกนะครับทุกวันนี้การทำงานของผมก็คือการขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเจอทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะครับ จนทำให้ผิวของผมเนี่ย ทั้งไหม้ทั้งเกรียมทั้งย่นทั้งเหี่ยวจนเมียผมบอกว่า ดูแก่ขึ้นไปเยอะเลยนะเราปีนี้แล้วในวันหนึ่งนะครับผมก็ไปเจอสบู่ก้อนหนึ่งมาอยู่ในห้องน้ำเมียครับซึ่งเป็นสบู่ตัวนี้ ผมได้ลองใช้มาแล้วนะครับปรากฏว่าผิวที่ไหม้เกรียมดูดำดูเหี่ยวนะครับ กลับดูดีขึ้น ดูสว่างขึ้นนะครับ จนเมียผมทักเลยครับว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมถึงดูดีขนาดนี้ วิธีใช้สบู่ตัวนี้ครับไม่ยากเลยครับเพียงแค่เอาสบู่ตัวนี้นะครับลงไปในถุงตะข่ายแล้วก็ขัดถูให้ทั่วตัวนะครับเพียงเท่านี้ผิวคุณก็จะสว่างใสขึ้นทันทีครับ นี่นะครับขนาดผมใช้เองยังดูดีขึ้นขนาดนี้แล้วถ้าเป็นคุณใช้จะดูดีขึ้นขนาดไหนลองมาซื้อก็ใช้กันดูนะครับและนี่คือสบู่สครับกาแฟคอลลาเจนของมาดามพัดพิงค์นะครับ เป็นสบู่ที่มีกลิ่นหอมของกาแฟช่วยทำให้คุณผ่อนคลายหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยกลับมานะครับและยังช่วยฟื้นฟูให้ผิวกลับมาสว่างใสขึ้นอีกครั้ง
พี่หนักหน่อย
นะครับ อย่าลืมซื้อใช้กันนะครับ